บ้านผมรวย พอดีขายเฉาก๊วยช้างกลางราว แม่ให้เติมเกมวันละ 8,000 ผมมี skin ปืนดีๆ ตัวละครโกงๆ ใครด้านไหนก็เอาผมไม่ลง
ผมเป็นสายฟรี ไม่มีปืนดีๆเจ๋งๆหรอก ไม่มีตัวละครโกงๆ แต่ผมเชื่อว่า ผมก็เป็นที่หนึ่งได้นะ เมื่อสายเปย์เล่นเกม Free Fire เธอเป็นโจรและเธอเดินเข้ามา ส่วนผมเป็นแค่พนักงาน เฮ้ย มันมีคนลองกับพี่เยอะแยะเลยว่ะน้อง อ๋อทำไมพี่ถึงรู้นะหรอ ก็แบบว่าพี่มีนาฬิกาคนรวยไง แบบเติมไว้เยอะครับน้องๆ มีแบบนาฬิกาแบบตรวจจับคนอะไรเงี้ย เฮ้ย อุ้ย เจอมาเจอเกมังคือนะครับผม เฮ้ย มันจะมีคนลงกับพี่ป่ะ มาเลยน้องชาย โอ้โห หล่อลื่นอ๋อเปิดฉากมาหล่อลื่นเลยเหรอ คือวันนี้นะครับพี่ก็จะมาโชว์ให้น้องๆดูนะว่าการเติมเกมแพงๆข้อดีมันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มก่อน ของมันไม่มีอะครับน้อง
Okay.
ๆ อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือ skin ปืนครับผมเป็นไง สวยงามหล่อเท่นะครับผม อันดับ2ท่าทาง ท่าทางเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นท่าเบ่งตดนะครับ คือเกม Free Fire เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมของเทพทูนะครับ คนที่เติมเกมเนี่ยจะมีสิทธิ์แบบว่า แบบของดีกว่าคนไม่เติมอ่ะ คือแบบว่าซื้อปืนมาแล้วมันยิงแรงขึ้นยิงไวขึ้นอะไรเงี้ยน้องๆว่ามันโอเคไหมครับสำหรับสังคมเกม Free Fire เรา แต่คือตอนนี้พี่หาคนไม่เจอนะครับผม สงสัยแบบว่าหวั่นไหวหวั่นเกรงอะไร skin พี่หรือเปล่า ไปได้ยินเสียงเจอแล้วครับผม รอผมด้วยพี่เฮ้ย ใจเอ๋ ปั๊บ อ๋อ โอ้โหมันโดดหนีเฮ้ยเองบางทีก็ขี้กลัวไปนะเพื่อน ลงมาแบบนี้จ้าเอ๋สวัสดีครับ โอ้ติดสตันอีกยิงไม่ออก โอ้โหพิ้ว อ๋อเป็นไงล่ะครับน้องๆสโคบพลิกตัวยิงง่ายเองก็ดูเอาแล้วกัน แล้วก็ลืมบอกไปนะครับน้องๆ เฮ้ยว้าว มาดีน้องใจเฮ้ย โอ้โหลื่นหล่อลื่น เฮ้ยหนีเลยครับผมทำโคโน่ตัวเองหลุดเฮ้ย เป็นไงล่ะเองโดนมาเองเป็นไงล่ะ เองมาโคโน่ใส่พี่เหรอคือแบบ skill ตัวละครก็อย่างโกงอ่ะน้องๆใครจะไปสู้ไหวว่าแบบเจอโคโน่อย่างเงี้ย เฮ้ยมีคนมา เดียมเตอะ เจ็บ นึกว่าหาพี่ไม่เจอโอ้ยนี่เน็ต ping นะเนี่ย นี่ไงล่ะ ขนาดมันเน็ต ping นะครับน้องๆพี่ยังยิงมันแตกอ่ะอ๋อ
เมื่อสายฟรีเล่นเกม Free Fire
ตอนนี้สายฟรีก็ได้ทำการเข้ามาในเกมนะครับผมลงมาเจอสกือว่ะเฮ้ยวาย โอ้โหเกือบเอาไม่ได้ <laughs> เกือบเอาไม่ได้ครับผมทุกคน แน่นอนครับผมน้องๆการเป็นสายฟรีเนี่ย stat skin ปืนอะไรเราไม่มีเว้ย คือแบบ skin สายฟรีแบบสู้สายเติมไม่ได้อะครับ แต่ในเรื่องฝีมือไม่เกี่ยวนะ พี่จะมาพูดแค่ว่าเรื่อง stat ปืนคือสายเติมโกงกว่าแน่นอนครับผม โกงกว่าเยอะเลยแหละ ถึงแม้ว่าเราจะมี skin ปืนดีๆอ่ะ skin ปืนที่แบบว่า stat โกงๆอ่ะแต่ฝีมือน้องไม่ถึงอ่ะจับปืนยังไม่มั่นอ่ะมันก็เอาชนะใครไม่ได้หรอกครับ ไปเจอแล้วครับผม โอ้โห นี่ครับผมความคม อ๋อ ต่อให้สายฟรีหรือสายเติมเจอเมื่อกี้ก็หัวแดนหน้า ยาฮู อ๋อโดนตุ๋ยกำลังเก็บของดี เฮ้ยโดนตุ๋ย เจอแล้วครับผม
Nope. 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 Nope.
มาดิ โอ้โหเล่นเหลี่ยมแล้วน้องดูดิ เล่นเหลี่ยมเลยมานอนทำไมเนี่ยอ๋อแลกกันไปเลย จะไม่ถึงเลยอะดูดิ เฮ้ยมันอ้อมอ่ะมันอ้อมว่ะ เฮ้ยอ๋อดูดิครับน้องๆบางทีพี่มันก็คมเกิน เจอแล้วครับผม เมื่อกี้เปิดพี่เหรอ อ๋อเมื่อกี้เปิดพี่เหรอครับน้อง ทีนี้วิ่งหางจุกตูด
เป็นสายเติมมีตัวช่วยเล่นเสมอ
หุ้ย โอ้โหโคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บไปไหนอะไปไหนอะ ตามดิรออะไรอะทุกคน สวัสดีครับพี่ยาฮู คือแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวโหบ้านเล็กคู่ว่ะน้องๆ เดี๋ยวหาดักคนเข้าวงครับผมแถวๆนี้
Okay.
มุมนี้อย่างแจ่ม เฮ้ยเอ้ยมี เจาะ อ๋อโหบักปะเนี่ยสวย บักกระเป๋า อะไร เฮ้ย เฮ้ย อีกตัวน่าจะอยู่ข้างหน้าครับผม เจอแล้วนั่นไงอ๋อเห็นนะเมื่อกี้ตาพิเศษเห็นนะ เห็นหัวผู้โผล่นะเมื่อกี้ นั่นไงทุกคน เฮ้ยนั่นมันก้อนหินหรือเปล่า
Nope.
โอ้โหเป็นหัวไซตามะ ไอ้บ้าเอ้ยพี่ว่าเป็นหัวคนเมื่อกี้ ไอ้นี่มันเนียนนะไอ้นี่มันเหลี่ยมนะเหลี่ยมเตอเลยนะ เฮ้ยเจอแล้วครับผมเห็นนะเป้าเห็นพี่เป้าเฮ้ยโอ้โหหัวแตกเรียบร้อยครับผม ปะโทนิ่ม หล่อเท่ครับน้องๆอาบิตาพุท เป็นสายฟรีก็กินไก่ได้ เหลือ8ตัวครับผมตอนนี้สายฟรีเราก็เวลาพี่จับสไนคู่พี่ก็ไม่เคยหวั่นไหวอยู่แล้วอะครับ โอ้โหวงอยู่นู่น เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอยู่บนป้อมมีว่ะเฮ้ย30 วิ มาดิ ไม่โผล่นะครับ โอ้โหเกือบสวย ยา เฮ้ย มีตัวขวาตัวหนึ่งนะไง โอ้โหโดนลุมทุกคน สายฟรีโดนลุมอ๋อ เฮ้ย สวยเพื่อน โดนมาดิโดนมาดิ เออ ดูดิครับโคโน่ให้เกิน
Nope.
อ๋อโคโน่แล้วไงอ่ะ โอ้โหสายฟรีมันก็โหดได้เหมือนกันทำไมหรอ โอ้โห โคตรมันนะครับทุกคน เฮ้ยคือก็ต้องบอกนะครับว่าพี่ไม่ได้เล่นแบบสายฟรีมานานแล้วอะคือแบบเล่นยากขึ้นมากครับผม ไม่มี skin ปืนดีๆไม่มี skill ตัวละครเนี่ยแล้วมาเล่นเกม Free Fire เนี่ยจะทำให้น้องๆเล่นยากขึ้นมากเว้ย พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกๆคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จัดตามคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับผมทางน้องชอบกินในการโชว์การป้านขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไม่รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ